เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วต้นไม้มาอีกแล้ว ทำไรอะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาวันนี้วันนี้เสียงดังได้ไม่อยู่ไม่อยู่เจ๊ไม่อยู่วันนี้เสียงดังได้
มึงนี่นะตามติดกูตลอดเลยนะ
อะไรอะ
แล้วไปรษณีย์ก็วางเด่นเด่น
มาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยวันนี้เสียงดังได้
เออนี่เสียงดังได้
เจ๊ไม่อยู่
เออไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ
ขอดูสักหน่อย
หลังจากที่วันนั้นโล่งๆใช่ไหมนี่วันนี้
เพิ่งสังเกตโอ้ย
นี่นี่เป็นไง
เฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ยมีซุ้มแล้วอ่ะ
เออวันนั้นนะโรงเรือนอย่างเดียวพร้อมต้นไม้ระเกะระกาตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปเต็มตู้แล้ว
อ่า
ล่าสุดตอนนี้
เป็นไง
ขึ้นเสาแล้ว
มีซุ้มแล้ว
มีซุ้มแล้ว
เอ
แล้วก็มีนี่เลย
อ
มาดูลูกๆข้างในกันนิดนึงฮะอ่า
โอ้ยเอาแล้ว
เต็มตู้แล้วตอนนี้เป็นไง
โอ้โห
เออเป็นไง
เพราะวันนั้นวันนั้นยังยังแบบโล่งๆอยู่เลยนะ
วันนั้นโล่งใช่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 
มีแถวเดียวเองวันนั้นอะ
เออสีเสือเป็นไง นี่อ่ารถปัก
ตัวไหนที่เด็ดเลย
เด็ดทุกตัวเด็ดทุกตัว
เด็ดทุกตัว
<laughs> อันไหนแพงสุดนะ
เอ่อร้อยเก้าเก้านะร้อยเก้าเก้านะร้อยเก้าเก้านะแพงสุดก็ประมาณร้อยเก้าสิบอะร้อยเก้าสิบอะ
ร้อยเก้าสิบ
ให้ร้อยเก้าเก้านะ
เออ
สวยทุกสวยทุกสวยทุกต้นฮะ
ครับ
นี่ดูดิใบ
แต่ละต้นนี่มันมีชื่อเรียกใช่ไหมเห็นวันนั้นวันนั้นพี่ยุ่งเรียกอยู่
เนี่ย มีมีมี นี่ไงนี่ไงนี่คือตอนแรกนะว่าจะไม่ทำไม่ทำชื่อเว้ยแต่ว่ากลัวจำไม่ได้ไงเพราะมันเยอะอย่างนี้เพราะมันเยอะอย่างนี้เพราะมันเยอะอย่างนี้สีลังป่ารักเอยสีลางหุ้มทองดาริกาสาวนครชัยศรีมณีล้อมเพชร เป็นไงชื่อฮะแล้วคือมันเท่ตรงนี้เว้ยไม้นี่นะบอนสีตอนแรกอะผมก็ปลูกต้นไม้เว้ยปลูกต้นไม้ธรรมดาอะไรเงี้ยทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มเข้าไปในกลุ่มบอนสีอะพอมันมันโตแล้วมันจนออกดอกใช่ปะมันก็จะเอาดอกต้นนี้ไปผสมกับอีกต้นหนึ่งแล้วมาผสมกันปุ๊บได้เกิดแบบเป็นต้นใหม่อะเป็นเหมือนสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอเออเออ
แล้วเสร็จปุ๊บถ้ามันสวยอะเขาก็สามารถไปจดอะไปจดเป็นชื่อเป็นของตัวเองได้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อเหรออันนี้ก็คือชื่อที่จดแล้ว
อ่ะ อันนี้คือชื่อที่เขาจดมาแล้วแล้วก็คือพอจดมาแล้วปุ๊บเขาก็เริ่มแพร่ไปกระจายไปในท้องตลาดทั่วไปไม่ไม่แน่เหมือนกันนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
วันหนึ่งมันอาจจะมีต้นเพลินพอดีก็ได้
อ๋อเหรอ
อ่า
กำลังทำอยู่
แต่กำลังทำอยู่
กำลังวิจัยอยู่
ในต้นนี้ผสมกับต้นนี้อะไรเงี้ย
อ่าขายแปดสิบเก้าไหม
โอ้โหล่าสุดล่าสุดนี้มีบางต้นนะตอนนี้นะแต่ใจยังไม่ใจไม่กล้า
อ่า ครับ
โอ้โหเขาขายกันต้นพ่อต้นแม่นะฮะ
อ่า
โอ้โหหลักหมื่นโหหลักหมื่น
หลักหมื่น
สี่หมื่นมั่งห้าหมื่นมั่งเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อไม่มีในนี้ไม่มีในนี้
อันนี้ใจไม่กล้าใจไม่กล้าไม่มีนี้
อ่า
ไม่มีนี้
อ่า
ไม่มีนี้
อ่า
ไม่มีนี้
ในนี้เท่าไหร่นะ
ในนี้เหรอ
อ่า
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้าบาทแพงสุดก็ประมาณร้อยเก้าสิบอะร้อยเก้าสิบอะ
ร้อยเก้าสิบ
เออแต่สวยฮะ
อืมโอ้หลายตัว
แล้วคืออันนี้มัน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 เท่ตรงนี้เว้ยคือต้นไม้พวกนี้มันดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องรดน้ำนี่ไม่ต้องรดน้ำเลย
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอแล้วทำไงครับปล่อยเลยเหรอ
เพราะว่านี่ไงใส่ในนี้แล้วปล่อยเลยเห็นป่ะนี่ก็ใส่น้ำในนี้
อ๋อแช่เลย
แช่เลยเพราะว่ารากอะรากเขาแช่ไปถึงแค่นี้ใช่ป่ะรากเสร็จปุ๊บรากเขาก็ตรงเนี้ยเขาก็ดูดน้ำขึ้นไปคือแบบไม่ต้องแทบไม่ต้องดูแลเลยเลย
อ๋อ
แล้วส่วนตู้นี้ตอนแรกนะเอามาแค่มาตั้งต้นไม้อะไรเงี้ยแต่พอซื้อมาปุ๊บอ้าวไอ้ต้นไม้พวกนี้ถ้ามันได้รับการอบอะอบก็คือว่าปิดให้สนิทเลยมีแบบซอฟแสงนี้หน่อยเนี่ยซอฟแสงอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม อืมอ๋อที่มาของไอ้ตัวนี้
ใช่เอา
อ๋อโอ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
คุณนายโทรมาคุณนายโทรมา
เอาแล้ว
คุณนายโทรมาเวละเวละเวละฮัลโหลเอ่อทำนั่งทำงานอยู่กำลังทำอยู่
กำลังวิจัยอยู่
ในต้นนี้ผสมกับต้นนี้อะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
ต้นไม้มาอีกแล้ว ต้นไม้มาอีกแล้ว ต้นไม้มาอีกแล้ว
สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
อะไรนะ
จะพอได้ยังเนี่ย
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
บอกว่าต้นไม้เธอมาอีกแล้วอยู่หน้ารถเบนซ์น่ะ
หรอหรอ
ต้นใหญ่ด้วย เออ
หรอ โอเคโอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ไม่ต้องหรอไม่ต้องหรอไม่ต้องหรอ ยุ่งไหนบอกว่าหยุดแล้วไงบอกว่าพอแล้วไงไปแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
ไม่ต้องโอเคเธอไม่ต้องโอเคเธอไม่ต้องโอเคเธอ เนี่ยเธอมีมาอีกไหมเนี่ยหรือว่ายังไง
แค่นี้แหละทำงานอยู่
ทำงานอะไรเดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้ไปขายแล้วนะยุ่งนะ หยุดไม่ได้เดี๋ยวจะขายช่วยเลย
โอเคโอเคจ้ะแค่นี้จ้ะคนส่งของมาช่วยตั้งให้มันไอแพดหน่อยได้ไหม ตั้งตั้งบนรั้วเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนมุมมุมงานอดิเรกเล็กน้อย
ไอ้เล็กน้อยเล็กน้อย
อ่า
แพงกว่านี้ไม่ซื้อแพงกว่านี้ไม่ซื้อแพงกว่านี้ไม่ซื้อ
เล็ก <laughs> แต่ดูดูจากเสียงในโทรศัพท์ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่เลยนะ
เริ่มจาก
ไม่ต้องโอเคเธอไม่ต้องโอเคเธอไม่ต้องโอเคเธอ
เริ่มจากเล็กๆน้อยๆแล้วคิดดูแล้วกันเริ่มจากต้นไม้ต้นเดียวอ่ะเราซื้อโรงเรือนมาปุ๊บเฮ้ยแดดร้อนไปต้องนี่ต้องลงโครงเหล็กบังข้างบนไว้เพื่อไม่ให้แสงลงมาเยอะเกินไป
อ่า มีอีกไหมฮะ
มีมีมี
<laughs>
ต้นเจ้าปัญหา
กำลังมา
ต้นเจ้าปัญหาเลย
มีแนะนำสำหรับคนอยากเริ่มเล่นต้นไม้
ลองเข้าวงการดูครับ
เข้ากลุ่มใช่ไหม
อ่าลองเข้ากลุ่มดูครับ
จะเจอไหมครับแปดสิบเก้าบาท
เจอเจอเยอะแยะเยอะแยะ
อ๋ออ๋อ
เยอะ
เวลาโทรศัพท์เข้าตอนนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะ
ใช่ลุ้นลุ้นเลย ลุ้นหนักเลย หืดขึ้นคอเลยลุ้นลุ้นที
เออ
พี่ก๊อฟมีของมาส่งใช่ไหมพี่ พี่ก๊อฟดูชื่อไหนชื่อใคร
คุณชาคริตคุณชาคริตคุณชาคริต
บอสมีของมาส่งครับ เบลมีของมาส่งว่ะ
คุณชาคริตโอเค
โอเค เฮ้ยนี่ลายเป็นลายลายติ๊กเกอร์เนี่ยไม่รู้เลยนะคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวจานะ